สวัสดีครับผมมาสเตอร์เบสอาจารย์เบสท์ ทิณกรเจรจาปรีดีนะครับวันนี้เรามา Update นะครับการจัดสร้างองค์อัษฏวินายักษ์สวยัมภูมูรตินะครับซึ่งเป็นองค์จำลองนะครับ องค์ที่อยู่ด้านขวามือของผมนะครับคือองค์ที่สร้างเป็นองค์ที่5นะครับนั่นคือองค์ศรีจินตามณีนั่นเองนะครับส่วนด้านซ้ายมือนะครับเป็นองค์จำลองที่สร้างเป็นองค์ที่ 6 คือองค์ศรีคีรีจัตมานะครับตอนนี้เสร็จสมบูรณ์ 100% แล้วนะครับองค์ที่ 5 และก็องค์ที่ 6 นะครับซึ่งองค์ที่ 5 องค์ศรีจินตามณีนะครับก็ตามความเชื่อของชาวฮินดูคือเมื่อเราได้ขอพรพระองค์ท่านนะครับเราจะได้รับพรเหมือนได้รับจากแก้วสารพัดนึกซึ่งในวันที่เราจะไปจัดตั้งองค์นี้นะครับที่อุทยานพระพิฆเนศมหาเศรษฐีจังหวัดชัยภูมิเนี่ยผมก็จะนำมวลสารนะครับที่เราได้ไปเก็บที่องค์ศรีจินตามณีเนี่ยมาประทับนะครับรวมไปถึงพลังต่างๆพลังงานดีๆนะครับจากวัดศรีจินตามณีที่เมืองเชอูเนี่ยมาประทับไว้ที่องค์จำลองนี้ให้ผู้ศรัทธาได้มากราบไหว้สักการะเนี่ยมีความรู้สึกว่าได้ไปเหมือนสักการะองค์จริงองค์ต้นที่ศรีจินตามณีนั่นเองนะครับเช่นเดียวกันนะครับที่องค์ศรีคีรีจัตมาเนี่ยผมก็ได้ไปสวดภาวนานะครับได้ไปถวายมนตราคณปติอัทรศิริสะเบื้องหน้านะครับถวายอารตีนะครับแล้วก็เก็บมวลสารมาเช่นกันก็จะทำเช่นกันทั้งหมด8องค์นี้นะครับตอนนี้เสร็จแล้วอีก2องค์นะครับคือองค์ที่5และองค์ที่6นะครับองค์ต่อไปที่เรากำลังจะจัดสร้างคือองค์ที่7นะครับนั่นคือองค์ศรีวิฆเนศวรนะครับซึ่งองค์ที่7นี้เราก็กำลังจะทำการปั้นนะครับแล้วก็ทำการหล่อในวันที่21มิถุนายนนั่นเองนะครับสำหรับผู้ศรัทธาอยากร่วมบุญนะครับร่วมศรัทธาในการจัดสร้างองค์อัษฏวินายักษ์ทั้ง8องค์นี้นะครับก็สามารถที่จะติดต่อได้ที่อุทยานพระพิฆเนศมหาเศรษฐีหรือว่าที่พิฆเนศวรเทวาลัยจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้นะครับผมมาสเตอร์เบสอาจารย์เบสท์ ทิณกรเจรจาปรีดีสวัสดีครับ